สวัสดีค่ะ มาพบกับส้มพาเที่ยวยามว่างแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามาเก็บสตรอเบอรี่กันที่ไร่ลุงหนั่งนะคะ เขาค้อนะคะ ก็ที่เห็นอยู่ด้านล่างนู้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บสตรอเบอรี่กันเลยค่ะ นี่อันนี้ทางลง นี่ด้านหลัง เขาปลูก ไว้สวยมากเลยนะทุกคน มันจะเป็นไร่เป็นขั้นบันไดไปเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงโน้นกัน ก็ กิโลละ300 บาทนะคะทุกคน เก็บกินในสวนก็ได้นะเขาไม่ว่า แล้วก็ไปชั่งกิโลได้ นี่บรรยากาศ พามาเก็บสตรอเบอรี่กัน
หวานด้วยเหรอส้ม
ใช่ไหม อันนี้เป็นสตรอเบอรี่1080นะคะทุกคน1080ก็อาจจะ ไม่ลูกใหญ่มากนะคะ ลูกเล็กๆ เราสามารถกินได้เลยนะ อุ้ยไหม หวานมาก หวานมาก เดี๋ยวเราจะไปหาดูลูกเดียว หวานฉ่ำ แต่1080ลูกมันก็จะไม่ใหญ่มากนะคะ จะลูกเล็กๆ นี่ เฮ้ยอันนั้นลูกใหญ่ เฮ้ยเจอลูกใหญ่แล้ว อร่อยอ่ะ อร่อยจังเลย อร่อยอ่ะอร่อยมากเลย หวานฉ่ำ เดี๋ยวเราจะหาลูกโตๆลูกโตๆอยู่ฝั่งนู้น เฮ้ยนี่ไง มันน้ำเก็บอยู่ นี่ทุกคน พี่ปูลูกใหญ่มากเลยลูกใหญ่ก็มี อร่อย
กินให้มันหนำใจก่อน ไม่ได้หายอ่ะกินไม่รอบพวกเนี้ยลูกน้ำน่ากินเลย
เก็บไปฝากยายด้วย
แสดงว่าทางเขาลูกใหญ่ทางนี้มีแต่ลูกเล็กเลย มันเหมือนนะมันเป็นหมุน
อร่อย พี่ปูพี่ปู
ต้องบอกลูกใหญ่มากเลย โอ้ลูกมันล่าอะไรพ่อตาลูกใต้ใบ
อันนี้เยอะมากเลยนะ
อ๋อที่อยู่ลูกใต้ใบอ่ะลูกใหญ่มากเลย
อันนี้ลูกสุกเยอะมากเลย
นั่นแหละเขาถึงให้เก็บ
ลูกสุกเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็มีลูกใหญ่ลูกใหญ่ด้วยนะ ลูกเล็กลูกใหญ่เต็มเลย ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาได้นะคะ ไร่สตรอเบอรี่ลุงหนั่ง ลุงหนั่งเขาค้อ อยู่ทางไปวัด ทางไปตรง พระเจดีย์กาญจนานะคะ เอาลูกที่ไม่แดงมาก เอากลางๆนะ มันจะหวานๆอมเปรี้ยวกรอบด้วย เยอะมากเลยเนาะพี่ปู
เยอะมากก็จะเก็บนี่นะ
เขาจะเก็บทันไหมเนี่ย
เก็บฝั่งนี้ดีกว่าหน้าหนาวจะลูกใหญ่ ตอนนี้แบบลูกเล็กๆเลยอะ เว้ย
โอ้นั่นลูกเบ้อเร่อเลย เนี่ย โอ้อยากพายายมาเนาะ <laughs> นี่ อร่อยนี่รสมาก อร่อย หวานกรอบลูกใหญ่ เขาบอกว่าลูกใต้ใบจะลูกใหญ่มาก โอ้ น่าสงสารเขาตั้ง เขาปลูกตั้งเยอะ เดี๋ยวเราลองกินลูกที่มัน กึ่งๆเนาะ เดี๋ยวเราลองกินลูกที่มันกึ่งๆ อันนี้หวานกรอบ อร่อยอ่ะ
โอ้ลูกแดงๆ
เยอะมากเลย
ส้มลูกแดงๆเหมือนมันไม่โตแล้วอ่ะ แล้วมันก็ขายไม่ได้ราคา
แต่มันเยอะมากเลยเนี่ย
ไอ้อะที่ส้มซื้อกินมันลูกเท่านี้แหละ60 บาทอ่ะ
ใช่ขีดละ30
เหลือเศษแล้วไง
เอ้ยขีดละ20
เหลือเศษแล้วไง
มาไล่นะ
อ่ะไม่เก็บใจอะ
หาลูกใหญ่ๆหาลูกใหญ่ๆโอ้ไม่มีใครแย่งเก็บเลย
ไม่ต้องกลัวโควิดเลยแบบนี้ ที่ส่วนนี้แต่เราเลยอะ
ไม่มีใครแย่งเราเก็บเลย
ลูกแดงเต็มเลย
ใช่ อีกในนึงก็ เห็นใจคนปลูกเนาะ พอมีโควิดมา คนก็ไม่ค่อยกล้ามาเที่ยวไง แล้วมันก็ ไม่มีคนมาเก็บ
เรามาถูกที่เลยนะเนี่ยถ้าเราไปสวนอื่นเราจะ
ใช่เมื่อกี้ส้มก็ว่าอยู่มันแปลกๆเหมือนไม่ใช่นะ
เก็บไม่ทันมันจะเน่าแล้วมันขายไม่ได้หรอ
กินเพลินมากค่ะทุกคน กินเพลินมาก
สองแล้ว150ยังสอง
ถ้าเลือกลูกแดงๆมากนะมันจะฉ่ำๆหวานๆฉ่ำๆแต่ถ้า เลือกลูกที่ แดงๆ ออกเหลืองๆหน่อยนะมันจะ หวานๆกรอบๆคนละแบบ นี่ ถือว่าเรามาถูกที่และถูกวันมาก เพราะว่าสตรอเบอรี่กำลัง ออกลูกอย่างนี้เลย แดงอย่างนี้เลย อย่างนี้จะกรอบ อร่อย เดี๋ยวเราจะ เล็งแต่ลูกใหญ่ๆ มันมีลูก หูเขาลงทุนเยอะมากเลยนะ กว่าจะปลูกได้ขนาดนี้ แล้วมาเจอพิษโควิดอ่ะน่าสงสารมากเลย
แล้วพี่แกบอกใหญ่ใหญ่ใหญ่นะ
อืม
บอกให้เด็กลูกใหญ่แล้วลูกเขามีตาเนี่ยแหละเนาะ
พี่ปุ๊
ดูเดียวมันเก็บสตรอเบอรี่ลูกใหม่เดียวเนาะ แต่ที่มันไปเก็บลูกใหญ่ๆแต่กินมาเก็บลูกเล็กๆ เก็บแบบไม่ต้องกลัวโควิดกันเลยนะคะ
เนี่ยลูกไหนที่ไอ้นี่มันก็จะเน่าแล้วเนาะ
ใช่มันเน่าบ้างก็มีแล้วจับไปนี่แตกแล้ว
อืม
น่าสงสารเขาอ่ะ
อุตส่าห์ตั้งใจปลูก
ตกเต็มเลยส้ม
อุตส่าห์ตั้งใจปลูกเนาะ เดี๋ยวเราจะลองกินลูกแบบนี้ว่ารสชาติเป็นยังไง มันกรอบ อันนี้กรอบ กรอบมากพี่ปู
อยากกินมากเดี๋ยวมันจะขึ้นไส้ ฉีดยา
ไม่รู้
ฉีดยาบอกให้มันเหี่ยวง่ายมันจะพี่ว่าพี่จะขึ้นไส้เลย
โอเคค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราขอเก็บสตรอเบอรี่กินก่อน
ตายห่าเลยเสียงออกเป็น
ตอนนี้ร้อนมากเลยค่ะแต่ว่าสนุกค่ะ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ที่เราเก็บได้ มีแต่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเราจะเอาไปชั่งกิโลกันค่ะว่า ทั้งหมดเนี้ย กี่กรัมกี่ขีดนะคะ เหนื่อย
ใจ
อยู่ในกระเป๋าดำกับเดียว <laughs> ทำไม ร้อนมากเลย
แต่ลูกใหญ่ๆ
นี่ตอนนี้เรากำลังชั่งกิโลกันอยู่ เราเอาไซส์ ใหญ่ๆ
Sao cả sao nó nào rồi tăng có sao chẳng rồi có mà cái nằm tao cũng tan rồi
มีไร่นี้สวยสวยกว่า เขา
rồi tăng lên nè có nó sẽ thế thì tôi tăng lên nó sao nó
แม่ค้ายิ้มหน่อย
nó chứ nó
แม่ค้า ยิ้มหน่อย
cái tôi mới tôi tăng hả có một tàu nó ra nó
เดี๋ยวโปรโมทไล่ให้
cái
<laughs> เพราะว่า
nên mà
ชอบ ไร่นี้สวย อยู่ในกระเป๋าอ่ะ ขอตังค์ด้วย
ấy
ไร่ลุงหนังนะคะใครอยากมามาได้เลย
nó
อันนี้ผลิตภัณฑ์แปรรูปนะคะ ถ้ามาก็จะพบแม่ค้าคนนี้ มาลุ้นกัน ถึงไหม
เออ
ไม่ถึงโลเหรอ อ๋อ
เออ
ไปนั่งพักนาน
โอ้
ของเรา 230 บาท
กิ๊บ อาจจะเอ๋
7 ขีด 7 กรัม
จะเอ๋
ขอตั้งหน่อย
เอาเงี้ยมา
ตั้งใจก่อน
บุมบุมบุมจุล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 
ถือ
บุมบุมบุม
เอากระเป๋าตั้งอยู่นี่
บุมบุมบุมจุลจุลจุล
ร้อน กล้องก็ไม่ละ ตังค์ก็จ่าย ค่ะทุกคนคะวันนี้เราก็พามาเก็บสตรอเบอรี่กันแล้วนะคะ ก็มีหลากหลายมากเลยนะคะ ทั้งลูกเล็กลูกใหญ่นะคะ แล้วถ้าใครอยากมาเก็บบ้างนะคะ ก็มากันได้ที่ไร่ลุงหนั่งเขาค้อนะคะ ก็ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะพาไปที่ไหน ฝากกดไลค์กดติดตามไว้นะคะ วันนี้บ๊ายบาย